คุณเคยประสบปัญหาในการถอยจอดเข้าซองหรือตามห้างหรือไม่ครับ วันนี้เด็กน้อยมีเรื่องเล่าจะมาแนะนำวิธีการถอยจอดแบบอัจฉริยะของตัว Ford Ranger ตัวนี้กันดีกว่าครับ แล้วไปดูกันว่า ใช้ยังไงไป เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการใช้ระบบถอยจอดอัจฉริยะของตัว Ford คันนี้กันดูนะครับ ไปเราก็มองดูทางด้านขวานะครับ โอ้รถจอดเต็มเลยนะ ขับกันไปครับว่าเราจะเข้าแบบไหนดีฮะดังนั้นคือตอนนี้ครับเราเปิดไฟเลี้ยวครับเรียบร้อยแล้วเกิดตัว P นะครับตัวนี้เราจะเข้าซอง นะครับอ่ะเรียบร้อยครับ นะฮะ เข้าไปแล้วนาฬิกาแล้วเนี่ยช่องนี้ว่างนะครับ เขาบอกให้หยุด เราก็ต้องหยุดครับเชื่อเขานิดนึงนะฮะ แล้วมาที่ N ครับ พอที่ N แล้วเสร็จครับบอกเลยครับว่ากดตัวที่ park ครับตัวนี้สัญลักษณ์คืออยู่ตรงนี้ครับตัว P ข้างๆตัวหลังเกียร์นี้นะครับ ดังนั้นเรากดค้างครับ กดค้างเห็นไหมครับผมไม่ได้จับพวงมาลัยเลย เห็นไหมครับ นี่ผมไม่ได้จับพวงมาลัยเลยนะครับเห็นไหมครับ มาดูหน้าจอครับ เห็นไหมครับดูหน้าจอ เห็นไหมฮะถึงจะชนแต่ก็ ไม่ให้อัจฉริยะไหมครับดูฮะ นี่ เราแค่กด P ค้างไว้นะครับผมตัวนี้ ป๊าบทำไงต่อครับ นี่ฮะขึ้นหน้าจอครับ เราไม่ได้ จับพวงมาลัยเลยเห็นไหมครับทางซ้ายขวา มาเรียบร้อยนี่ฟ้าบ เสร็จสิ้นครับผมกับ ระบบถอยจอดอัจฉริยะของ Ford นี่ครับตัวนี้ หากลูกค้าท่านไหนครับชอบไลน์นี้กดไลค์กดแชร์ครับผมหรือกด save บันทึกวิดีโอนี้ไว้เลยนะครับผมถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจระบบต่างๆของตัวรถ Ford Ranger หรือ Everest ต่างๆ มาพบกันได้ที่ Ford RMA พระราม 5 นี่เลยครับ แล้วเจอกันครับ